ไข่หรือเปล่ามาพ่นมัน ฟองนี้น่าจะทะลักไข่ สวัสดีค่ะท่านกำลังอยู่ในช่องเต็งตองชาแนลนะคะวันนี้เช้าเช้ามาดูปลากันเลยค่ะ น่าจะออกมาไข่ ใช่ กินกันใหญ่เลย ตอนเช้า ดูปลาคาร์ฟกันค่ะ กันค่ะ ดูปลาคาร์ฟรอปั๊บปั๊บ ไอ้ยักษ์นี่อันยักษ์ มาเลยเร็วกินข้าวกันเร็วเด็กๆเลย เด็กกินข้าวกันอีกแล้ว กินกันเก่งจ้ะ เดี๋ยวสายมาเดี๋ยวสาวก็มาให้อีก ทางหน้าบ้าน อันนี้ในบ้าน คนหน้าบ้านก็จะปลูกผักไว้ ปลูกพริก นี่มะเขือเทศ หน้าบ้าน ปลูกไว้พอได้กิน กินอะไรน่ากินก็เอามาหว่านเอามาหว่าน หว่านมันก็ขึ้น ในเมืองอย่างเงี้ยก็ปลูกแต่กระถาง พริก กำลังสุก อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ เช้านี้ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ